สวัสดีครับ BBmac Service นะครับ วันนี้เราพบกับตัว หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ อาการ เครื่องนี้นะครับก็ ไฟจอไม่ทำงานนะครับ หรือชุดไฟจอช็อตนั่นเอง ตัวนี้นะครับ พี พี out นะครับ เป็นชุด แอล ซี ดี Backlight สาเหตุที่เสียนะครับ เกิดจากอะไรนะ เบื้องต้นเลยก็คืออุปกรณ์ต่อพ่วง Hub นะครับ หรือว่าเป็นอะแดปเตอร์ที่ต่อกับจอนอกนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ accessory อะไรก็แล้วแต่นะครับ อุปกรณ์เสริมทั้งหมดเลย มีส่วนส่งผล นะครับ ให้ชุดระบบไฟชุด backlight นะครับ ชุดนี้มีปัญหาได้นะครับ หรืออายุการใช้งาน สำคัญที่สุดเลยคือโดนน้ำนะครับ โดนน้ำนี่สำคัญมาก ยังไงก็เสีย นะครับ ถ้าโดนน้ำ นะ ตัวนี้เป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด สิบห้า นิ้วนะครับ อ่า องค์ประกอบ องค์ประกอบของตัวบอร์ดก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณข้างเครื่องนะครับ ก็จะโดนความชื้นได้ง่ายนะครับ น่า หลีกเลี่ยงก็คือนะครับ อย่าไปลงน้ำแค่นั้นเองครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลย ไม่เกี่ยวกับการลงน้ำนะครับ อย่าโดนน้ำ ไม่ตกกระแทกไม่โดนน้ำนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ใช้เสร็จแล้วออกนะครับ อย่าเสียบคาไว้นะครับ อย่าเสียบทิ้งไว้นะครับ นะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ของคุณจิรายุนะครับ ขอบคุณคุณจิรายุด้วยนะครับ ที่ได้นำเครื่องนี้มาซ่อมกับทาง BBmac Service นะครับ ขอบพระคุณครับผม แล้ว ก็ขอบพระคุณด้วย อีกอย่างหนึ่งที่ชมคลิปวิดีโอ BBmac Service นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ BBmac Service สวัสดีครับ อ๋อ โอเค นึกออกแล้วครับ แล้วลูกค้าบอกมาอย่างหนึ่งก็คือไปซ่อมมาแล้ว ซ่อมไม่ผ่านนะครับ ก็คือซ่อมไม่ผ่านมา เคยซ่อมมาแล้ว ซ่อมไม่ผ่านนะครับ ในส่วนของชุดระบบไฟตัวนี้ นะครับ BBmac Service จัดให้คุณได้